ママチュロステクルトマスメビタ。
เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนประจำช่องจานแจ็ค WineNight Gamer กันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับ อันนี้เป็นตัว beta นะ ยังไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์แท้นะครับ เราจะมาเล่นหูเรน่ากับกายแท้วิญญาณยุทธที่เพิ่งอัปเกรดเข้ามาใหม่นะ ก็สำหรับน้องหูเรน่าเนี่ย ถือว่ากายแท้สวยอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะนี่ <laughs> 5ไฟลุงนะครับ เพราะว่าเขาให้เศษเราเนี่ยมาอัพแบบเต็มเลยนะ จานก็เลยคิดว่า ทำไปก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์แท้ไปเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหาตั๋วสุ่มทำคลิปแยกที่หลังนะครับ ในจังหวะที่มีโอกาสได้ลองถึง 5 ไฟลุงเนี่ยก็ จัดไปเลยละกัน นี่ครับคือหน้าตาของกายแท้วิญญาณยุทธของน้องหูเลน่านะครับ เข้ามาเร็วเหมือนกันนะ คิดว่าตัวอื่นจะเข้ามาก่อนแต่ว่าเขาทำเป็นหูเลน่ามาก่อนนะครับ จากการดู skill แล้วเนี่ยก็ถือว่าปังปิย่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับกายแท้วิญญาณยุทธนะครับจิ้งจอกปีศาจ หวยหน้าเนี่ยใช้กายแท้วิญญาณยุทธเป็นเวลา 3 รอบ ในระหว่างที่ใช้กายแท้อยู่นั้น cooldown ทักษะทั้งหมดของหูเลน่าจะลดลง 2 รอบ และการใช้เกจของทักษะนั้นๆ จะลดลง 1 เกจครับโอ้ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าทักษะนี้เนี่ยไม่มีเงื่อนไขที่ช่วยให้กายแท้อยู่นานขึ้น ไม่งงใช่ไหมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยอย่าง 6 ปีก หรือว่าปีปีตรงเนี่ยถ้าหากว่าขยายบาดเจ็บสาหัสได้เนี่ยมันจะทำให้กายแท้อยู่นานขึ้น 1 รอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยของหวยหน้าไม่มีนะครับ จะเป็นการลด cooldown ทักษะบวกกับใช้เกจลดลง 1 จุด แปลว่าเน้นการชิงจังหวะค่อนข้างเยอะอยู่นะ อันนี้ถือว่าดีนะครับ เงื่อนไขการอัญเชิญกายแท้นะ เมื่อมีศัตรูเนี่ยติดสับสนอยู่หรือว่าโกลาหลหรือว่าวุ่นวายนะครับ จะใช้กายแท้ได้เลยทันที ไม่งงเนาะมันเป็นสถานะเดียวกันนะครับ บางคนจะเรียกสับสน จะเรียกวุ่นวาย จะเรียกโกลาหล แล้วแต่แต่ละคนเลย รู้สึกว่าเซิร์ฟไทยจะเรียกว่าโกลาหลนะ เท่าที่จานไปดูที่เขาแปลมานะครับ ก็สามารถใช้ได้เลยทันที เงื่อนไขโคตรง่ายครับ ง่ายมากๆ แค่ติดสับสนอยู่ติดไอ้ที่มันเป็นสับสนอะทีเดียวก็ อัญเชิญกายแท้ได้เลย ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆที่ต้องแบบ <laughs> โอ้กว่าจะเรียกกายแท้ได้ ลำบากลำบนเหลือเกินนะครับ option นะครับ ระดับ 100,000 ปี หลังจากที่กายแท้เนี่ย เคลื่อนที่นะครับ หรือว่าใช้ skill ต่างๆ จะขยายหรือว่าใช้สถานะบาดเจ็บสาหัสให้กับศัตรูทั้งหมด และจำนวนรอบของบาดเจ็บสาหัสคือ 2 เท่าของจำนวนรอบโกลาหลครับ สมมุติว่า ศัตรูเนี่ยติดโกลาหลอยู่ 2 รอบนะครับ เขาจะติดบาดเจ็บสาหัสเป็น 4 รอบนะครับ นี่นะครับก็คือสถานะเอฟเฟกต์เพิ่มเติม 100,000 ปี option ที่ 2 ในระหว่างที่มีกายแท้อยู่นะครับศัตรูจะโจมตีเพื่อนร่วมทีมเมื่อเอฟเฟกต์สับสนทำงานโอ้ถือว่าดีนะครับอันนี้ ระดับ1,400,000 ปี 4 ดาวรุ้ง4ลูกไฟรุ้งปลดนะครับ ในระหว่างที่เราใช้กายแท้อยู่นั้น หากน้องหูเนน่าได้รับความเสียหายจากศัตรูที่ติดสับสนอยู่ ศัตรูทั้งหมดที่ติดสับสนนั้นจะได้รับความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากันกับที่หูเนน่าได้รับครับ สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสับสนอยู่ทุกตัวเลยนะครับ แล้วมีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยใช้ skill หรือความเสียหายต่างๆเนี่ยใส่หูเนน่าศัตรูที่ติดสับสนฝั่งตรงข้ามจะได้รับความเสียหายเท่ากันเลยกับที่หูเนน่าได้รับในตอนนั้นอันนี้ดีนะ อยู่ๆศัตรูก็เจ็บเหมือนกันกับที่หูเนน่าเจ็บ ฉันเจ็บเธอก็เจ็บสิ นี่ อู้ฟู่สุดๆ แค่ทักษะกายแท้ก็อู้ฟู่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูความสามารถเรียกว่า skill นะครับ ทักษะของกายแท้วิญญาณยุทธกันบ้าง ทักษะกายแท้ที่ 1 เงาจิ้งจอกปีศาจ สร้างความเสียหายให้กับศัตรู 3 ครั้ง ให้กับศัตรู 1 ตัว 3 ครั้งนะครับ แต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส 40% เลย ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสับสนเป็นเวลา 1 รอบ แต่ถ้าหากว่าศัตรูตัวนั้นเนี่ยติดสับสนอยู่แล้วจะเป็นการเพิ่มระยะเวลาของการติดสับสนนั้น 1 รอบแทน 100,000 ปี โอกาสสร้าง debuff สับสนเพิ่มขึ้นเป็น 65% 100,000 ปี option ที่ 2 หากเป้าหมายติดสถานะสับสนอยู่แล้ว หลังจากการโจมตี จะทำให้เอฟเฟกต์สับสนทำงานทันที ก็คือไอตัวที่เราตีอ่ะมันจะไปตีเพื่อนต่อครับ เอาง่ายๆ เพราะว่าเอฟเฟกต์เนี้ยสับสนเนี่ยศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถเล่นได้จะสุ่มไปตีเพื่อนร่วมทีมสำหรับหลายๆคนที่ไม่รู้นะว่าเอฟเฟกต์สับสนคืออะไรนะครับ1,700,000 ปี ปลดล็อกที่ 5 ไฟรุ้ง หลังจากการโจมตี หากเป้าหมายอยู่ในสถานะสับสน จะทำให้การโจมตีปกติ แรงเพิ่มขึ้น 100% และมันจะอยู่จนกว่าสถานะสับสนจะหมดไปนะครับ ถ้าหากว่าสถานะสับสนไม่หมด มันก็ยังจะอยู่อย่างนั้นนะครับ ไม่ไปไหนเลยโอ้อู้ฟู่ ทักษะกายแท้ที่ 2 เสน่ห์หวนวิญญาณ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด และทำให้ศัตรูที่ติดสับสนทั้งหมด โจมตีเพื่อนที่มีพลังชีวิตต่ำสุด อ้าว อยู่ๆเพื่อนร่วมทีมก็ไปกระทืบคนที่มีเลือดน้อยสุด เฮ้ย เกเรสุดๆเลยนี่ ออปชั่น 100,000 ปี การโจมตีแต่ละครั้งมีโอกาสพื้นฐาน 50% เพิ่มความเสียหายของศัตรูที่มีเลือดน้อยที่สุด 20% ใน 2 รอบ และสามารถซ้อนทับได้สูงสุด 3 ระดับ นั่นคือ 60% เลย 100,000 ปี ออปชั่นที่ 2 เพิ่มเอฟเฟกต์ความเสียหายจาก 20% เป็น 40% 2 ล้านปี เพิ่มความเสียหายจาก 40% เป็น 60% เหมาะกับการลงตีกระดูกถังเฉินสุดๆเลย เอฟเฟกต์พวกนี้ ออร่าแห่งกายแท้วิญญาณยุทธ ความเสียหายจากการโจมตีของหูเลน่า และกายแท้วิญญาณยุทธจะเพิ่มขึ้น 20% 100,000 ปี หากศัตรูโจมตีเพื่อร่วมทีม ในระหว่างที่มีกายแท้อยู่นั้น ความเสียหายที่ศัตรูจะได้รับจะเพิ่มขึ้น 10% ทุกตัว และ stack สูงสุดได้ถึง 10 ระดับหรือ 100% เอฟเฟกต์นี้สามารถ trigger ได้สูงสุด 1 ครั้งต่อ 1 รอบ เอฟเฟกต์ trigger ก็คือมันจะทำงานเองครับ แล้วจะทำงานอีกทีเมื่อวนรอบของหูเลียน่ามาถึง มันก็คือสมมติว่ามีใครก็ตามนะที่ติดสับสนอยู่เนี่ย หรือไม่ติดก็ตามนะครับ โจมตีในขณะที่หวยหน้ามีกายแท้อยู่ ศัตรูทุกตัวนะของฝั่งตรงข้ามจะรับความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% แล้ววนรอบหวยหน้ามา มันก็โจมตีเราอีก มันก็รับเพิ่มขึ้นอีก 10% ก็เป็น 20 รับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนสูงสุดที่ 100% โคตรเหมาะกับถังเฉินตีกระดูกวิญญาณอะตัวเนี้ย ปกติเอาไป buff มัน full อยู่แล้วใช่ไหม ถ้ามีเอฟเฟกต์ออร่าแห่งกายแท้ โอ้โห แรงเพิ่มขึ้นอีก 100% อะในเวลา 10 turn ตีกระดูกใช้เวลาอยู่แล้วครับ ใช้ turn เยอะอยู่แล้ว 2 ล้านปี ปลดล็อก 5 ไฟลุง สถานะสับสนบนตัวศัตรูจะไม่สามารถถูกล้างออกไปได้ แม้จะมีสไลด์ก็ตาม หรือจะไม่สามารถหมดออกไปได้ มันจะคงไว้ 1 รอบนะครับ งงไหม ไม่งงเนาะ ก็คือเอฟเฟกต์สับสนเนี่ย มันจะหมดใช่ไหมมันจะมี 1 turn 3 turn 4 turn มันจะคงอยู่ 1 turn อย่างนั้นอะตลอดกาลและตลอดไปครับ จะไม่หายไป ศัตรูจะติดสับสนอยู่อย่างนั้นอะตลอดชีวิตครับ ไม่สามารถถูกล้างหรือว่าถูกเอาออกไปได้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่า ใครสามารถปลดล็อก2ล้านปีแล้วไปสู้คนได้ ฝั่งตรงข้ามแม่งติดสถานะสับสนก็ล้างออกไม่ได้อะ มันก็ทำอะไรไม่ได้อะ PVP ตึงเกินปะเนี่ย แต่ตีกระดูกมันตึงอยู่แล้วนะครับดีมากมันไม่ถูกล้างหรือถูกออกไปได้เราจะไม่ต้องกังวลว่าสถานะสับสนจะหายไปหรือเปล่าอันนี้ถือว่าปังมากๆงั้นเดี๋ยวเราลองไปใช้กันดูในสถานการณ์ต่างๆดูครับว่ามันจะใช้เป็นรูปแบบไหนอะไรแบบไหนจะเท่มากแค่ไหนนะครับไป หากกำลังมองหาร้านเติมเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กันอยู่จานแจ็คขอแนะนำร้าน Junebiko แพ็ครายเดือนสุดฮิตอย่างแพ็คไส้กรอกก็เพียง90 บาทเท่านั้นหรือจะเป็นแพ็คโกในระดับขึ้นมาก็เพียง220 บาทสายสุ่มกาชาใบสุ่มแพ็คใหญ่ก็คุ้มหรือจะเป็นสายเติมเพชร 3,700 บาทเติมผ่านร้านเพียง 3,300 เท่านั้นถูกกว่าเติมเองแน่นอนสะดวกรวดเร็วร้านจดทะเบียนอย่างถูกต้องมั่นใจได้กับเครดิตหลักล้านในการบริการมากกว่า 4 ปีไม่มี refund แน่นอนอย่าลืมคิดจะเติมเกมนึกถึง Junebiko ลิงก์อยู่ใต้ description เกมอื่นๆทางร้านก็มีให้บริการนะครับ มาลองใช้กันครับน้องหูยหน้า แม่อยากรอให้เข้าเซิร์ฟแท้ๆแล้วเปิดหาจังเลยจะดองตั๋วเอาไว้นะครับกระซิบไว้ก่อนนะครับว่ามันมาพร้อมกับเสียเย่ แต่ตัว SR มันรู้มีไหมนะครับมา ลองใช้กันดูครับ สำหรับ ตัวนี้เราก็เร่งธรรมดาก็ได้โอเค น้องหวยหน้าเนี่ยเราก็ใส่สถานะสับสนนะครับเอ้ยจานลืมบอกวงแหวนนะ วงแหวนสายสับสนของน้องหวยหน้าคือสายงูนะครับหรือว่าสาย1ใช้วงที่1กับวงที่4นะครับมันจะสร้าง สถานะสับสนได้อะเราลองใช้ดู วีดแป๊บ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 นี่ครับสถานะสับสนคือไอเนี่ยนะครับที่มันเป็นวงกลมเนี่ยอันตรงกลางเนี่ยที่จานเอาเมาส์ชี้เนี่ยเห็นไหม นี่ครับคือสถานะสับสนโกลาหลวุ่นวายนะครับมีค่าเท่ากัน แล้วหวยหน้าเล่นได้ต่อเลย เอาว่ะ กายแท้วิญญาณยุทธ ปีศาจจิ้งจอก เฮ้ยโชว์ไม่ค่อยเยอะแต่ก็ดูเท่เฮ้ยได้เล่นต่ออีกเหรอ ทักษะวิญญาณที่4ปุ่มปุ่มปุ่มทักษะกายแท้ นี่ครับเห็นไหม เนี่ยกระตุ้นบาดเจ็บสาหัสครับเนี่ยมันจะตีตัวที่มีเลือดน้อยสุดครับเห็นไหมลุมกระทืบตัวเดียว <laughs> เอฟเฟกต์ลุมเพื่อนนะครับอย่างนี้ เดี๋ยวเราเร่งขึ้นมาก่อน แล้วก็โยนโทนอะไรโยน turn หวยหน้าเลยครับเล่นต่อมันอยู่แค่3รอบนะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ใส่ ทักษะที่4อีก1รอบครับ ตุบตุบตุบนะครับช้าๆครับ นี่ครับ เราก็วางไฟล์ เราก็ตีตัวที่มีเลือดน้อยสุดฝั่งตรงข้ามครับ โอ้โหแรงเกิน นี่ครับมันก็เห็นไหม ติดสถานะสับสนมันก็ตีกันเองครับเนี่ยมันก็ตีกันอยู่กันเองเนี่ย มันก็ตีกันเองนะครับไม่ไปไหนแล้วก็มีตัวเก็บคิวอย่างเอ้อหลงอยู่นะครับ เราลองทักษะที่1มาดีกว่า เสน่ห์อาคม จักจักจักเจิกนะครับทักษะกายแท้ที่1ออกไปสร้าง เคินวิ่งหนีไปแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็หมดกันไปนะ กายแท้ครับ เป็นไง ดังครับ ถ้ามีเสียงตึบอะไรวางเมาส์ดังขออภัยจริงๆนะ มาเร็วไปเร็วนะครับมันมาง่ายมากครับกายแท้ อย่างที่บอกนะครับเงื่อนไขมันใช้ง่ายมากแต่ว่ามันไม่มี เอฟเฟกต์ขยายนะครับ ขยายที่มันให้กายแท้อยู่นานขึ้นพวกนี้นะครับ เรียบร้อย ถือว่าสวยแล้วมาคุมสถานการณ์ได้ดีนะครับยิ่งเอาเล่นกับถังเฉินในการตีกระดูกวิญญาณทุกวันนี้มันปังอยู่แล้วนะ จันว่ามันจะช่วยเพิ่มความปังมากขึ้นสุดๆไปเลยอะ เหมือนเดิมครับ นี่ ทักษะที่1ครับ สร้างให้ศัตรูติด สับสน หวยหน้าได้เล่นต่อครับเฮ้ยกายแท้ไม่ได้เหรออ๋อได้แหละ โอ้ใจเย็นๆครับทักษะวิญญาณที่7กายแท้วิญญาณยุทธปีศาจจิ้งจอกนี่ โอ้เห็นไหม คูลดาวน์ลดลงการใช้เกจลดลงครับปกติมันใช้ 3-4 เกจมันก็ลดลง1จุดอย่างเช่น4ก็เหลือ3 3ก็เหลือ2ครับแถมคูลดาวน์ยังลดลงอีก2 turn ด้วย ซัดเลย เปิดจังหวะ ตึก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 ครับ จิ้งจอกก็บอกเดี๋ยวตามไป นี่ครับเห็นไหมเขาก็ลุมกระทืบตัวที่มีเลือดน้อยสุด ลุมกระทืบอะไรวะวันนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ ในการเล่นชิงจังหวะถือว่ามันมาลงกระถางเฉินจานว่าไงก็ ดีอยู่แล้วแหละโหดอยู่แล้ว แต่ว่ามันเหมือนมาเสริมให้เราสามารถเอามาเล่นใน การเล่นรูปแบบ ว่าไงเดีย การเอาลง PVE หรือว่าตีกิจกรรมเพิ่มเติมเนี่ยดีมาก อย่างที่บอกครับถ้ามี2ล้านปีอาจจะขยายไปถึง เอาลงเล่น PVP ได้เลยนะ ถือว่าไม่เลวนะครับอันนี้จริง อีกรอบหนึ่งครับ มันอยู่ทั้งหมด3รอบนะครับเนี่ยมี stack ขึ้นอยู่สีชมพูนะเหลือ1รอบสุดท้ายแล้วนะครับอ่ะตีกันเองอ่ะตีกันเอง เล่นกับอ้วนไฟดีมากนะหวยหน้า อ้วนไฟวางไฟแล้วทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดสับสนครับ
为什么你不敢直视我？
นี่ครับ หมดไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว <laughs> หมดไปแล้วก็วิ่งหนีไปนะครับ แล้วก็เก็บคิวไปเลยนะครับฝั่งตรงข้ามไม่ได้ออก skill อ่ะบอกเลย เราก็ทำให้เขาติด
为什么你不敢直视我？
เพิ่มเติม โอ้โห ติดอีก
服从我。
เพิ่มเติมเพิ่มเติมครับ8รอบติด8รอบครับงานนี้ มาลองตีสัตว์ในป่าสนธยาดูบ้างนะครับ คนจีนเขาจะเรียกป่าสิงโตแหละ มันจะช่วยเราเล่นได้ง่ายขึ้นจริงๆไหมอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะ ลองหลงก็เร่งครับบัฟ ใส่ตัวนี้เลย แช็ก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 เอาคูณ2แล้วกัน โยน turn ครับ เอ้า ไม่อ๋อถ้าติดมันจะใช้ได้ต่อนะครับแต่ ฝั่งตรงข้ามไม่ติดนะเมื่อกี้ เฮ้ยเหลือจะเชื่อ ฝั่งตรงข้ามไม่ติดสถานะสับสนของฮวยน่านะครับเมื่อกี้ หรือว่ามันโชคไม่ดีทักษะ4เลยแล้วกัน
你不敢直视我。
โอกาสมันต้องติดสักตัวหนึ่งอะ มันต้องติดสักตัวหนึ่งแหละ ใส่ขนาดนี้แล้วนะครับ ไอ้2ตัวซ้ายมันไม่ค่อยเก่งหรอกไอ้3ตัวเนี้ยเก่ง อ่ะเห็นไหมตีกันเองครับ อ้าวจะมีตีเราเนี่ยพอตีเราปุ๊บเขารับบาดเจ็บสาหัสเพิ่มขึ้นนะครับ 10% อ่ะเราใช้ได้แล้วนะครับเมื่อกี้ไม่ติด กายแท้วิญญาณยุทธ ทักษะคูลดาวอยู่นะครับเราก็ซัดตัวกลางไปเลย
服从我，好吗？
ตัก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 ติดสับสนแล้วจิ้งจอกก็ออกไปเพิ่มนะครับออกไปยามเพิ่มนี่ รุมกระทืบไปดี นี่ครับติดสับสนกันอยู่ก็ตีกันเองไปก่อนครับมาโอ้ นี่ครับเขารับ stack เพิ่มขึ้นเห็นไหมเนี่ยเห็น stack ที่เขาขึ้นไหมครับที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ไอ้ที่มันมี ระยะเวลาไม่จำกัดอะที่เป็นรูปเลข8นอนอะนั่นคือระยะเวลาแบบไม่จำกัดนะครับ เขาติดสถานะ รับความเสียหายเพิ่มเติม แล้วเราก็ทำให้เขาสับสน
好吗？
ต่อไปเรื่อยๆครับนี่ครับ เนี่ยถ้าเจอศัตรูที่ตีเก่งๆมันโชคดีตรงที่มันทำอะไรเราไม่ได้นะครับ ตอนนี้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% เห็นไหม10 ระดับที่อาจารย์บอกเป็นความสามารถของ ออร่าแห่งกายแท้ครับเนี่ยตอนนี้เป็น 50 นะครับ 10% คูณ 5 ก็ 50 รับความเสียหายเพิ่มเติมโอ้โห ไม่อยากนึกภาพถังเฉินเวลาเอาไปตีอ่ะ ทุกวันนี้มันเอาไปบัฟโหดอยู่แล้วนะ ในอนาคตจะโหดแค่ไหนอ่ะ
七宝光华。
ไม่อยากนึกภาพ
为什么你不敢直视我？
แต่ตอนนี้เขาไม่มีคนให้ตีแล้วนะครับเขาก็จะตี ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันมีหลายตีนะครับคือมันตีตัวเองได้นะแต่ไม่น่าจะรอดนะครับเพิ่มขึ้น 50% ก็เรียบร้อยสิ งั้นจานลองเอามา PVP สักหนึ่งรอบแล้วกันนะครับกับ AI bot นะ เพื่อนในนี้มีไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะมันเป็นเซิร์ฟ beta อู้ เชดเด้ใส่ไก่แทนมา2ตัวเลย มาใครจะได้เริ่มก่อนครับคนได้เริ่มก่อนย่อมได้เปรียบครับโอ้เขามีกายสวรรค์ไร้พ่ายด้วย คูณ3ไปเลยแล้วกันเนาะ เราไม่ได้ใส่มานะครับเนื่องจาก เราไม่ค่อยได้จัดแหวนไอ้พวกนั้นเอาไว้นะ ใส่ ตัวไหนที่ควรติด หลง
为什么你不敢直视
โอเคติดครับได้เล่นต่อ เปิดก่อนได้เปรียบครับกายแท้วิญญาณยุทธจิ้งจอกปีศาจ ทักษะที่4กดละขนไปเลยนี่ครับติด4ตัวทั้งหมดติดไหม มันมีโอกาสติดอยู่โอ้โหเป็นลุมกระทืบเอาซื้อขาครับโอ้ ใจเย็นมีอะไรค่อยๆค่อยๆพูดกัน แล้วก็ชิงจังหวะวางไฟก่อนเลยครับช่วงนี้ ความจริงเนี่ยเราจะดึงให้หวยหน้าเล่นแบบเร็วๆเลยก็ มันก็ได้นะครับแต่กายแท้มันจะออกไปไวไงคือแบบมันหมดไปไว ทักษะ 4ทำให้เขาติดอยู่อย่างนั้นแหละเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็ ยิงเลยนะครับ โอ้โห ตีแรงจัด
为什么你不敢直视我？
สุดท้ายแล้วครับ หมดครับจิ้งจอกวิ่งกลับบ้าน เนี่ยเห็นไหมเขาจะตีกันเองอะนะครับ มันก็ไม่ต้องถึงมือเรานะครับอาจารย์ลองแบบปล่อยๆให้เขาตีก็ได้ อันนี้เขาหมดแล้วนะครับเขารับความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% โอ้โห โอ้โหเสียเยโคตรเสียเยโคตรแรง เสียเยโคตรแรงเลย อือหือ อีกสักหนึ่งไฟครับโอ้แต่รอบนี้เขาเล่นเป็นตัวค่อนข้างเป็นประโยชน์นะมันเหมือนเป็นการอัปเกรดให้หวยหน้านี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ คือในความรู้สึกจางจำว่าหวยหน้ามีประโยชน์ขึ้นเยอะเลยนะ ปกติอันเนี้ยด้วยความสามารถมันไม่ได้เพิ่มแบบ นู่นนี่นี่นั่นเยอะแยะนะครับแต่ตอนนี้มันกลายเป็น
服从我，
หวยหน้าเนี่ยประโยชน์จากซิงค์ครับอ้าวติดอุ้ย
好吗？
เฮ้ยโอ้โหไม่ได้เอาล้างมา ไม่ได้เอาล้างมาครับ หวยหน้าติด หวยหน้าติดนะครับอันนี้ โอ้ แรงเกิน หมายถึงเราเนี่ย กายแท้ครับคือจะเอามาลองแหละทีมเขาไม่ได้จัดทีมถึกกันไว้นะแต่ก็ใส่ดาวอะไรกันไว้เต็มปกตินะครับ
为什么
เนี่ยเราก็ควบคุมฝั่งตรงข้าม
直视我？
ให้ติดสับสน เนี่ยปุ๊บกระทืบครับกระทืบเพื่อนเป็นไง อ้วนไฟติดรอบเดียวใช่ไหมก็เพิ่มให้อ้วนไฟติดเยอะๆนี่ครับ เห็นไหมกระตุ้นเอฟเฟกต์นี่ก็ตีกันเอง ระหว่างที่ตีกันเองอ่ะคุณก็โดนไฟข้างล่างไปเรื่อยๆอ่ะนึกภาพออกไหมการเล่นแบบ combo อ่ะ แบบขณะที่คุณติดสับสนแล้วแบบ คุณแบบทำอะไรไม่ได้อ่ะข้างล่างก็มีไฟอยู่ตรงตีนอ่ะ วิ่งกลับบ้านไปแล้วนะครับ ระหว่างนี้ก็ไม่ทำอะไรมากครับเตะเร่ง turn ไปเรื่อยๆนะครับ เขาติดสับสนกันอยู่เลยมีเออหลงหลุดแหละนะครับ ถึงโดนเท้าหวานพันเกี้ยวก็ไม่เป็นไร นี่ โดนไฟเผาครับ
服从
เพิ่มอีกครับอย่าให้เขา ได้ลืมตาอ้าปากนะครับมันเป็นโอกาสนะ ยิ่งเราใช้เรื่อยๆโอกาสยิ่งลดลงเรื่อยๆครับมันมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะตีเราได้นะ แต่พอเขาตีเราเนี่ยเขารับเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้น 10% ทุกครั้งไง นี่ เนี่ยมีเลือดโหดใช่ไหมอาจารย์ก็ปล่อยเขาตีครับ ตอนนี้รับ 30% นะครับเห็นไหมไอ้ตรงที่มันตีอยู่เนี่ยเห็นไหมอานิ่งก็ตี กันเองครับมันมีโอกาสนะครับมันไม่ใช่ว่าจะเป็น 100% แต่ถือว่าดีนะเอาจริงๆในแง่มุม ที่เอาไปเล่นแบบปั่นป่วนชาวบ้านเขานะครับหวยหน้าเนี่ย เจ๋งเลยอะ ชอบเลยครับทุกใจ ถูกใจร้าย หลงหลงถึกๆแบบนี้สิ เป็นแบบกระสอบทรายให้เราฝึก skill เล่น
你不敢直视
นี่ครับ ติดสับสน แล้วก็เตะธรรมดา ตอนนี้เขารับเพิ่มขึ้น เต็มแล้วนะ เห็นไหม5แล้วนะครับไม่เต็มตีมันเต็ม10เหือตายซะก่อน เหมาะกับการตีกระดูกจริงๆนะโหยหน้า ดีกว่าเดิมเยอะเลยอัปเกรด
一笑
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับกายแท้น้องหูเลน่า
小青。
บอกเลยว่าเหมือนเป็นการอัปเกรด skill ให้โคตรมีประโยชน์ สุดๆเลยนะ เรียกว่ามีประโยชน์จากซิงค์สังกะสีหลังคาและ ประตูหลังบ้านนะครับ สุดยอดจริงๆสำหรับน้องหูเลน่า ใครที่ชอบน้องอะไรน้องเนี่ยก็อย่าลืมเก็บตั๋วกันไว้สุ่มด้วยนะครับ แต่น่าจะค่อนข้างนานกว่าจะเข้า หรือเผลอๆเนี่ย นานกว่าที่คิดด้วย เนื่องจากใน beta เนี่ย เขาเอามาให้ลอง test ก่อน แต่ว่า skill มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ถ้าหากว่าข้อมูลไหน skill ไหนอะไรแบบไหนที่จารย์พูดผิดพลาดตกหล่นไม่สมบูรณ์ประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครชอบใจยังไงเนี่ยอย่าลืมกด sub กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจช่องจารย์แจ็ค WineNight Gamer ด้วยนะ บอกตามตรงว่าถูกใจมากนะครับสำหรับใครที่เป็นสายคอตีกระดูกถังเฉิน หวยหน้าปกติดีอยู่แล้ว ตอนนี้อัปเกรดเป็นเวอร์ชั่น2 โคตรดีไปอีก กลางกายแท้ buff damage เพิ่ม stack ล้างออกไม่ได้ วลีแห่งคำว่าสุดยอดจริงๆ Good luck have fun นะครับ ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกๆคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ
我喜欢你，我不骗你。